สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูแป้งนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการคายน้ำของพืชค่ะเด็กๆ ซึ่งการคายน้ำของพืชเนี่ยจะเกิดขึ้นในส่วนของอะไรระหว่างใบกับลำต้น อ่าเก่งมากค่ะ นั่นก็คือเกิดขึ้นในส่วนของใบพืชนั่นเอง ใบพืชมีหน้าที่ทั้งหมดสามอย่างนะคะ ซึ่งสำคัญมากนั่นก็คือ หายใจ คายน้ำ แล้วก็สร้างอาหารนะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะมาดูว่าพืชคายน้ำได้จริงหรือเปล่า อุปกรณ์ในการทดลองวันนี้นะคะ จะมีสองอย่างค่ะ นั่นก็คือใช้ถุงพลาสติกกับหนังยาง ซึ่งเด็กๆสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากๆนั่นก็คือพืชค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะทำกิจกรรมโดยเปรียบเทียบระหว่างกิ่งไม้ที่มีใบกับกิ่งไม้ที่ไม่มีใบ ลองดูซิว่าพืชจะคายน้ำได้จริงหรือเปล่า เราไปดูกันเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ เด็กๆครูแป้งใช้ถุงพลาสติกนะคะ มัดเข้าไปในกิ่งไม้ที่มีใบนะ แล้วก็อีกอันนึงคือใช้ถุงพลาสติกมัดกิ่งที่ไม่มีใบนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไปหนึ่งชั่วโมงถุงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วผ่านไปหนึ่งชั่วโมงถุงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามารอไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆคะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วมาดูกัน เด็กๆเห็นอะไรในถุงพลาสติกไหมคะ นั่นก็คือเป็นไอน้ำเกาะเต็มถุงพลาสติกเลยค่ะ เห็นไหม นี่แสดงว่าพืชมีการคายน้ำได้จริงๆค่ะ ส่วนอันนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะว่าในกิ่งนี้ไม่มีใบเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมพืชจึงต้องคายน้ำ วันนี้ครูแป้งมีคำตอบค่ะ การคายน้ำของพืชจะเกิดขึ้นในส่วนของใบ ใบนี้ใช่ไหมคะ ใบของพืชทุกชนิดสามารถคายน้ำได้ค่ะ โดยกระบวนการคายน้ำจะเกิดขึ้นในการสังเคราะห์แสง เพราะว่าพืชจะใช้น้ำในการสังเคราะห์แสงนะคะ ส่วนที่เหลือจากการสังเคราะห์แสงที่พืชไม่ใช้ น้ำนั้นก็จะถูกคายออกมาทางปากใบของพืชค่ะ ซึ่งปากใบของพืชก็มีลักษณะแบบนี้ ปากใบของพืชสามารถปิดและเปิดได้นะคะ ซึ่งกระบวนการนี้แหละค่ะทำให้เกิดการคายน้ำขึ้นที่ใบค่ะ ที่ใบของพืชมีหน้าที่ทั้งหมดสามอย่างนั่นก็คือหนึ่ง
หายใจ
สอง
เอ่อคิดกันนะคะที่เราก็จะเอา
อะไรอ่ะ
หายใจ
หายใจไปแล้วสองคาย
คายน้ำ
สามสร้าง
อาหาร
เก่งมากตบมือตัวเองหน่อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย